ทุกคนครับเวลาที่เล่นเพลงตลอดเวลาของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เนี่ย ทุกคนเล่นสไตล์ไหนที่เป็นส่วนตัว ถ้าใครที่อาจจะเล่นแบบพื้นๆก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับตีคอร์ดธรรมดา พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ อะไรเงี้ยไม่ผิดนะฮะแต่ถ้าคนที่ชำนาญคล่องตัวกว่า step นี้แล้วก็อาจจะเกาสายธรรมดาเป็น เบสสามสองสามหนึ่งได้หมดนะครับแต่เพลงนี้ก็จะเล่นครึ่งห้อง ดังนั้นก็คือต้องจับโน้ตจับอะไรดีๆแต่สไตล์ของผมที่ผมผมเล่นเนี่ยผมจะเอาทำนองของเขามาจริงๆเนี่ยประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำนองจากเมโลดี้คำร้องอ่ะ เนี่ยนะฮะพักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ที่ที่มีแต่เราสองคน บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจอะไรประมาณเนี้ยนะครับเอามา เอามาเป็นเป็นหลักๆเป็นโครงนะครับแต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไร มันคือลูกที่ผมใส่เข้าไปเอง นะครับมันคือลูกที่ผมใส่เข้าไปเองอย่างเนี้ยลองดูนะฮะ เนี่ยไอ้ลูกเนี้ย สอง สาม สี่เนี่ย เวลาเล่น F sharp minor สอง สาม สี่ แล้วก็มาลงสาม สอง สาม สี่ สามเงี้ย เนี่ยเห็นไหมผมก็จะใส่ใส่ลูกความเป็นที่ไม่ให้มันเป็นคอร์ด major แบบธรรมดา เนี่ยโดยการที่จะเพิ่มโน้ตตรงนี้เข้าไปเวลาจับ E เนี่ย นิ้วก้อยเนี่ยก็จะเล่นบนสายสามนะครับ fret ที่สองเนี่ย เสียงมันจะได้แปลงเป็นนะฮะหรือแม้กระทั่งจังหวะที่จะนำจาก E เนี่ยไปลง A ผมก็จะเอาตรงเนี้ย นิ้วก้อยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพระเอกมากเลยนะครับในในในสไตล์เนี้ย เล่นโน้ต D บนสายสองไปที่สาม แล้วก็ เลื่อนขึ้นไปเป็นโน้ต C sharp เนี่ย เนี่ย แต่ผมจะเล่นสลับกับสายสามนะครับ ถ้าไปเล่นแบบอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูดูไม่ค่อยโอเคสำหรับผม ถ้าสมมติว่าเอาสายสามมาควบกันเนี่ยไม่ใช่ควบอ่าเล่นสลับกันสลับเป็นฟันปลากัน อย่างเงี้ย ตอนเราจับคอร์ด E อยู่เนี่ย เนี่ยเราก็เล่นโน้ตนี่โน้ตจากสายสามใช่ไหมแล้วก็เล่น เห็นไหม เนี่ย จาก E เนี่ยนำนำนำไปสู่ นำไปสู่ A ไหม เนี่ย เนี่ยผมก็จะมีลูกลูกแบบนี้เข้ามา แต่ถามว่าตอนที่ที่ร้องเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่รายละเอียดแบบนี้เยอะไหม ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับนอกจากร้องเสร็จแล้ว นอกจากร้องเสร็จแล้วมันจะมีคำที่มันแบบว่าเพลงเนี้ย พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ เนี่ยไอ้ตรงตรงที่มันไม่ได้ร้องเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ไอ้ อะไรแบบพวกเนี้ยเข้าไปได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับตอนร้อง พักสายตาเถิดนะคนดี เนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมใส่ตรงเนี้ย พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลง ตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน อย่างนี้เห็นไหมเพราะว่าร้องเสร็จแล้วไงร้องแค่เสร็จไปแล้วเนี่ย ก่อนที่จะนำ F sharp เนี่ยไปสู่ E เนี่ยผมก็จะเล่นเนี่ย ก็คือสาม เล่นกับ C อ่าแล้วก็ไปหา E เนี่ยมันก็จะมีลูกลูกสร้อยของมันอยู่ ถ้าเกิดว่าเราไปไปใส่รายละเอียดเหมือนกับตอนที่ intro เนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะตีกัน ระหว่างเมโลดี้สมมติว่า พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคนเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่า เมโลดี้ผมก็ร้องไปอย่างนี้ ตามเพลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยังจะต้องมาเล่นกีตาร์เป็นเมโลดี้เดิมทับกันอีกเนี่ย มันจะไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้โดยโดยหลักการของผมนะแต่ของคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะแค่ลดลงมาแต่ในช่วง intro เนี่ยเราสามารถที่จัดเต็มได้นะครับเราเราใส่ลูกไหนทันเนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ intro intro เนี่ยใส่ไปเยอะหน่อย พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ เห็นไหมใส่ไม่ได้เยอะเกาธรรมดานิ้วไม่ต้องไปขยับอะไรมากมายแต่เน้นเลือกทาง เลือกทางโน้ตดีๆโดยที่ไม่ต้องซ้ำ อันนี้ก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมเล่นเพลงนี้ก็คือ ไม่ได้มา fix นะครับไม่ได้ว่ามีสูตรตายตัวไม่ใช่ว่าเบสสามสองสาม A E ก็เป็นเบสสามสองสามไม่ใช่ พักสายตาเถิดนะคนดี อันนี้ก็คือเป็นเป็นสูตรตายตัว เห็นไหมจับคอร์ดไหนก็สูตรตายตัวหมดเลย อันนี้ผมผมจะจะไม่เล่นแบบนี้ แต่แบบนี้มันอาจจะเหมาะกับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ยัง ใส่โน้ต ยังไม่เก่งนะครับเพิ่มโน้ตเพิ่มอะไรยังไม่เก่งแล้วก็ ไม่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยคอร์ด A เล่น ทางนิ้วแบบนี้ นะครับหมายถึงว่าทางนิ้วมือขวานะคอร์ด E เล่นทางนิ้วต่างกันถ้าถ้ายังไม่ได้ฝึกฝนมาดี เท่าไหร่เนี่ยมันจะงง นะครับมันก็ต้อง step by step แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะใช้เวลาผมเล่นเพลงนี้นะฮะผมเลือกที่จะใช้แบบว่า ไม่มีการ fix ตายตัวว่าจะต้องแบบไหนแล้วก็มีบางจังหวะเร่งบางจังหวะ ช้าบ้างดึง stroke บ้างแต่คำว่าเร่งไม่ได้หมายความว่าเล่นผิดจังหวะนะฮะ ก็แค่ใส่โน้ตเยอะเข้าไปในจังหวะนั้นในห้องนั้นๆบางจังหวะก็ใส่สี่บางจังหวะก็ใส่หกอ่าบางห้องใส่หกบางห้องใส่สี่บางห้องใส่แปดเร่งอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงเป็นการมาคุยกันสำหรับคนที่อาจจะเกาสายเกาอะไรได้คล่องแล้วมากกว่านะครับ เพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่ฟังแล้วอาจจะดูงงนะเอ๊ะเข้าไม่ถึงนะครับว่ามันยังไงวะเนี่ยนะครับนั่นก็เพราะว่าผมก็เจตนาที่จะทำให้การคุยกันในคลิปนี้นะครับมันอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่ง step หนึ่ง สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็คงจะต้องไปลอง step การเกาแบบ มี pattern ที่ชัวร์นะครับในแต่ละคอร์ดไม่ต้องมีลูกเล่นไม่ต้องมีอะไรมากมายแต่ผมมั่นใจว่าก่อนที่จะมา step ที่ผมเล่าในคลิปนี้ทุกคนก็ต้องผ่าน step นั้นมานะครับ step จากง่ายเข้าไปหายากนี่คือตลอดเวลาที่ผมนะครับเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองบรรเลงให้ดูสักนิดหน่อยก่อนจะจบกันไป
พักสายตาเถิดนาคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสน หลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย